นอนนะ
โดนราคาแน่นอนก่อน
เคยเจอมาก่อนไหมถึง
เจอมาแล้ว
ไอ้ที่ขายร้อนๆแล้วก็รีบขายไง
เออรีบขายแล้วร้อนอู้ธนาคารทวงหนี้เรามาแล้ว
อ่า
มามีหมายมามีหนังสือมา
ครับผม
ว่าให้ชำระเท่านี้เท่านั้นเอาเรามีงัวอยู่เนาะ ไปขายวัวไปลองขายเขา ตัวสมมติว่าเขาตัดหมื่นห้า
อ่า
เขามาดู เก้าพันหรือหมื่นหนึ่ง
อืม เขารีบกดเลยใช่ไหม
เขารีบก็เลย
อ๋อเพราะเขารู้ว่าเรารีบใช้เงิน
อ่าเราต้องใช้ธนาคารแล้วไอ้นี่มันต้องไปใช้ธนาคาร
อ่า
มันต้องขายอยู่แล้ว
ครับผม
ถึงเท่าไรก็ต้องขาย
เพราะมันไม่มีทางออกแล้วอ๋อ
ไม่มีทางออก เพราะเราหาอะไรไม่ได้
ครับผม
อ่าก็มันก็ต้องกดเรา
อื มอ่า
นะ ไอ้สารเคมีมันสวยปุ๊ดขึ้นมาเลย
ครับผม
แบบของเราใบค่อยเขียวมาเรื่อยของเขาใส่อาทิตย์หนึ่งเขาพุ่งขึ้นเลย
อืม
ผิดกันเยอะ
ครับ
แต่ผลผลิตออกมามันก็เท่ากัน
อ๋อ
เผลอๆไอ้เคมีจะรีบ เม็ดมารีบ
ครับ
เพราะว่าเขาไอ้ไอ้ทำมาปุ๋ยธรรมชาติเราขี้งัวขี้ไฟ ข้าวมันจะเต็มเม็ดขึ้นมาเรื่อย
อ๋อ
มันก็ขึ้นมาตามธรรมชาติมันนะ
ครับผม
ไอ้เคมีมันมันกระตุ้นเวีย
ทีเดียวเลยใช่ไหมอ๋อ
อ่ามันก็มันกระตุ้นมันอ่ะอันนี้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้าวมันก็เต็มเม็ดเนาะเต็มหน่วยอันนี้จะมีเม็ดรีบเยอะ
ครับผม อืม อืม แล้วไม่แตกด้วย
เม็ดรีบ อืม
ครับผม สวัสดีครับตาแดง
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้มาขอสูตรเด็ดตาแดงนะครับ
ครับผม
ตาแดงบอกว่าให้มาดูสูตรเด็ดเลยใช่ไหมนี่
ครับ
สูตรเด็ดยังไงครับคุณตา
อ่าสุดเด็ดแบบไหน
ที่คุณตาบอกว่าเอาอะไรนะเอาน้ำผสมเกลือ
อ่าน้ำสมเกลือนี่เกลือไม่เรียบร้อยไปแล้ว
ไหน
นี่
อ่า นี่นะผู้ชมครับ
นี่
เกลืออะไรครับคุณตานี่
เกลือที่เขามาจากซื้อมาจากฟาร์มกุ้งอ่ะ
อ๋อ เกลือสินเทาเกลือทะเลเราเนี่ยเนาะ
อ่า นั่นแหละ
ทำยังไงบ้างครับคุณตา
เอาก็ เกิบใส่นี่ ใส่น้ำ
อืม
พอเอาพอดีพอดีแล้วก็ กวนให้มันละลาย
ครับผม
ใส่น้ำเยอะ
อ่า เอาน้ำใส่ฝักบัวแล้วก็
อ่า
กวนให้ละลาย
กวนให้ละลาย เราก็เอาไป
ทำยังไงต่อครับทีนี้
รดควาง
รดฟางนะ
ครับ รด
อ๋อ อันนี้ทำเพื่ออะไรครับตาแดง
ให้มันนิ่มควาง
อ่า
แล้ววัวมันจะกินดี
ตาหนึ่งนะ ให้มันนิ่มฟางแล้ววัวจะกินดี
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเราเจอปัญหาเรื่องอะไรครับ ถึงได้มาทำแบบนี้
มันไม่ค่อยกินฟางน่ะ
อ่า
มันแบบว่าฟางมันแข็ง
ครับผม โอ้โห ดูแลดีมากเลยนะ
แล้วเราก็จะให้มันลงล่างเราก็ เราขยับ
อ่า
แบบนี้
โอ้โห ผู้ชมครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ทั้งที่วัวไม่มีราคานะแต่ว่าดูแลดีมาก
ครับ ขายไปแล้ว ขายไปแล้วตัวคลองนี้ก็ขายไปแล้วสองตัวได้สองหมื่นห้าร้อย
สองตัวได้สองหมื่นห้าร้อย
เออแม่ แม่สามขวบเนาะ
อ่า
ขายได้หมื่นห้าร้อย อ่าตัวผู้นั้น สิบสามเดือนได้หนึ่งหมื่น
อือหือ ไม่อยากจะพูดเลย
อ่า
ทำไมถึงได้ขายครับคุณตา
ก็เราไม่มี เราไม่มีเงินชำระธกส
อืม
ต้องขาย
ผมว่าหลายคนก็เจอปัญหาแบบนี้เนาะ
เออ
ไม่มีเงินใช้หนี้ธกส
ครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ คนเราอ่ะ
ครับผม
ข้าวมันก็ราคาถูก
อ่า วัว
อ่ะงัวก็มาราคาถูกอีก
<laughs> วัวเขาก็มากดราคาถึงคอกเลย
ถึงคอกเลย
อืม
เรากลับนี้เราก็ลดซ้ำอีกหน่อยหนึ่ง
ครับผม อันนี้คืออาหารเย็นวัวที่นี่นะ
ครับ
ไม่มี หัวอาหารไม่มีรำ ไม่มีกากน้ำตาล อย่างนี้เลยนะ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
มีแต่ให้กิน หัวลำกับหัวอาหาร
ทำไมถึงให้จะให้กิน
จะให้กินทุกวันบำรุงไหมไง
อืม
บำรุงลูกกับไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ใส่ ได้ครึ่งเดือนละ
อืม คุ้มไหม
พันหนึ่ง บาทสด ไอ้เรื่อง
<laughs> คุณตาคุ้มไหมซื้อให้กินแบบนี้นี่
ครับ มันไม่คุ้มหรอก มันมีการคุ้มหรอกเลี้ยงวัวไม่ใช่การ
<laughs> แล้วทำไมถึงซื้อให้กินอยู่เอาผมถามหน่อย
ก็ทำไงเราเลี้ยงแล้วเนาะ แล้วก็ออกไปผูกข้างนอกเลยหญ้ามันไม่มีอ่ะ
อ่า
วันหนึ่งย้ายสองรอบ จะได้หญ้าถึงสิบโลไหม
อืม
มันไม่ถึง
ครับผม
แล้วก็มาช่วยอาหารเสริมข้างในคอก
อ่า ครับผม แสดงว่าวัวตัวหนึ่งต้องกินประมาณสิบกิโลขึ้นเลยเหรอ
สิบกิโลขึ้น ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ตอนหนึ่งตัวต้องได้สิบกิโลขึ้นถึง แล้วเราก็เข้าออกมาคอกนี้แล้วก็ให้กินสมมติว่าเรามีลำ เราก็ให้กินลำกินลำกับหัวอาหารปน
อ๋อ ครับผม
อันนี้เข้ามานี่ไปเอาหญ้าขนให้เกี่ยวมาจากบ่อนั่นแหละ
อ๋อ
เอามาให้คนละหอบไปนี้
ทำไมยังต้องให้กินหญ้าอยู่
ก็ทำไงก็มันไม่อิ่มเนาะดูดิท้องแป๊บๆอ่ะ
อันนี้ว่าขนาดดูแลดีที่สุดแล้วนะ
อืมยังผอมเลย
ของ ของคนที่นี่นะ
อืม
หาคนที่เลี้ยงวัวดีแบบคุณตาไม่ได้แล้วนะ
ครับ
โอ้โห มันเหลือแต่กระดูกจริงๆนะ
อ่าก็ดูดิ มันเพิ่งจะใส่ได้สิบเจ็ดสิบแปดวันนี่ ผสมสด
อ๋อ
มันขึ้นไง
ครับผม แม่วัวตัวนี้กี่ปีแล้วครับคุณตา
แม่วัวตัวนี้มันประมาณห้าปีกว่า
อืม
มันไม่อยากกินน้ำอ่ะ ไม่กินน้ำ
อ่า
มันกินเวลาเดียวเลยตอนเข้าคอก
วัวไม่ค่อยกินน้ำ
พยายามใส่เกลือให้มันกินไง
อืม
ให้มันเค็ม
ครับผม คิดว่าแก้ถูกจุดไหมครับนี่ เอาเกลือมาใส่นี่ มันกินน้ำเพิ่มขึ้นไหม กินดีขึ้นไหม
เพิ่มเนี่ยเพิ่ม
จากเมื่อก่อนกินมื้อเดียวเนาะ
อืม
ทุกวันนี้นะครับคุณตา
มันก็กินสอง ถ้าให้มันถ้าออกตามบ่อให้กินในบ่ออะไรวันมันกินสองสามเที่ยวดูมันกิน
โอ้โห มา มา มาดูหน่อยคุณตา
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งเข้าก่อน
อ๋อ กินดีมากเลยนะ สูตรนี้สูตรอมตะเลยนะผมว่านะ ไปเจอที่ไหนมาถึงได้ทำแบบนี้ครับคุณตา
เอาพูดปากต่อปากปากต่อปากก็ เราก็ทำตามเขา
อ่า
แต่ก็รู้มานานแล้วล่ะไม่ต้องตามสูตรหรอกว่า
อืม
มันกินเกลือ
ครับผม เอาเกลือผสมกับน้ำเนาะ
ครับ
ไอตัวนี้ที่คุณตาบอกว่าให้เตรียมนะน้ำถังหนึ่งไว้ทำคลอดใช่ไหม
นี่แหละ
กี่วันถึงได้คลอดนี่ตัวนี้นี่
ก็ประมาณ มันออกวันที่สิบเอ็ด มกราแต่มันเลยมาประมาณหนึ่งอาทิตย์
เลยหนึ่งอาทิตย์ อ๋อ
เลยหนึ่งอาทิตย์
ครับผม แต่แปลกใจนะ วัวของคุณตาเนี่ย ดูแลดีมากเลยนะ
ดูขนาดดูแลนี่ยังผอมเลยเนาะ
อ่า แสดงว่าสาเหตุที่วัวผมผอมช่วงนี้เป็นเพราะอะไรครับบ้างครับคุณตา
มันอดหญ้าเนาะ
อืม
มันแล้วดูฝนไม่ตก
โอ้โห กินดีมากเลยครับ
เอ๊ะไปเข้าคอกเอง
อื ม
ไปนู่นนู่นนู่นไปอันนี้ของเขามันมันนี่กัน
อ๋อ มันแย่งกัน
มันชนอันนี้อันนี้มันเก่ง
อ๋อ คือถ้าวัวชนกันต้องแยกคอกชัดเจนเนาะ
แยกแต่มันท้องมาอะไรมันชนมันตะแคงไง
อ๋อ ครับผม เมื่อก่อนคอกของคุณตาก็เป็นคอกโล่งๆใช่ไหม
ของของโลก <laughs> นี่เหลือแค่แค่สามตัวนี่
โอ้โห วัวกินดีมากๆเลยครับตาแดง มีใครทำตามบ้างไหมสูตรนี้นี่
ไม่มีหรอกวันนี้เขาทำเขาให้กินเกลือแหละแต่ว่าเขาเขาใส่เกลือหมักเนเปีย
อ๋อ
เราเนเปียหมดไง
ครับผม
แล้วต้องให้กินแบบนี้
ก็ต้องพลิกแพลงกันเนาะ
พริกแกง
ครับผม
นี่ธรรมดาเอาเอาเอาลำหวานข้างบนนี่มันกินหมดอ่ะ
อืม
ดู
ครับผมกินดีมาก สาเหตุสำคัญนะ ผมว่านะวัวไม่ค่อยมีหญ้าช่วงนี้นะ
อืมช่วง
แปลกนะอากาศฤดู
แล้วมันร้อนมันหนาวมันร้อนมันเย็นอะไรก็
ปีนี้นะ อ่า ไม่มีฝนสักเม็ดเลย
มั่ว อืม
ปกติมีฝนพอที่จะให้หญ้าเกิดนะ
ธรรมดามันน่าจะฝนลงมามั่งแล้วน่ะ
อ่า ใช่ครับ
ให้หญ้ามันมี
อ่า แต่ปีนี้เกษตรกรต้องรับมือให้ดีเลยนะ
อืมใช่
ตาแดงรับมือยังไงบ้างช่วงนี้นี่
เขาว่าปีนี้มันจะฝนไว
อ่า
แล้วเราเมษานี่แหละมันจะมา
ฝนนะครับ อืม
ไอ้เป็นพวกนาลุ่มมายากหน่อยต้องทำก่อน
อืม
จริงจะเปิดน้ำไม่ไหวแล้วมันแบบว่า เราทำช่วงน้ำเยอะเนาะฝนตกเยอะแล้วมันขังมาเราไปไถแล้วหว่านมันไม่ขึ้น
ครับผม
มันจะมาการรอบสองรอบสามเข้าไปอีก
อ๋อ เห็นคุณตาเอาขี้วัวไว้อะไรตรงนั้นครับ
นี่ เอาให้มันสะอาดคอกนะก็ กายขึ้นไปข้างบนนั่นนะไปกองไว้
อ่า
เดี๋ยวก็เมษานี่ก็จะเอาออกไปใส่นา
อืม เขาว่าหลายๆคนเขาทำขี้วัวกันหมดแล้วนะ
เออเป็นเป็นเกษตรอินทรีย์
ไม่ช่วยไม่ค่อยใช้เคมี อ่า ไม่ค่อยใช้เคมีกันหลายคอกเลยนะ
ข้าวมันดีไงข้าวมันไม่หัก
จริงบ่
จริงถ้า ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ข้าวจะหัก เอาไปสีจะหักเป็นครึ่งท่อน
อืม
เอามันเป็นเกี่ยวกับเคมีเอาไอ้นี่ อันนี้กระสอบหนึ่งใส่ ขี้วัวกระสอบหนึ่งแล้วก็ใส่เคมีกระสอบเอาไปสีแข่งกัน
อืม
อันนี้เป็นตัวเชะเลย ว่ามันไม่หัก
อ๋อ ครับผม
มันไม่หัก
หลายคนเขาลองกันอย่างนั้นแล้วนะ
พอลองมาแล้วก็นี่ก็ลองมาแล้วทุกทำทุกปีแหละ
ยังไงบ้างครับคุณตา ไอ้ที่ใส่เคมีกับไม่ใส่เคมี
คือไม่ใส่เคมี มันก็แบบสวยธรรมชาติขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
ไอ้ใส่เคมีมันสวยปุ๊ดขึ้นมาเลย
ครับผม
แบบของเรา ใบค่อยเขียวมาเรื่อยของเขาใส่อาทิตย์หนึ่งเขาพุ่งขึ้นเลย
อืม
ผิดกันเยอะ
ครับ
แต่ผลผลิตออกมามันก็เท่ากัน
อ๋อ
เผลอๆไอ้เคมีจะรีบ เม็ดมารีบ
ครับ
เพราะว่าเขาไอ้ไอ้ทำมาปุ๋ยธรรมชาติเราขี้งัวขี้ไฟ ข้าวมันจะเต็มเม็ดขึ้นมาเรื่อย
อ๋อ
มันก็ขึ้นมาตามธรรมชาติมันนะ
ครับผม
ไอ้เคมีมันมันกระตุ้นเวีย
ทีเดียวเลยใช่ไหมอ๋อ
อ่ามันก็มันกระตุ้นมันอ่ะ
ครับผม
อันนี้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้าวมันก็เต็มเม็ดเนาะเต็มหน่วยอันนี้จะมีเม็ดลีบเยอะ
อืม อืม แล้วไม่แตกด้วย
เม็ดลีบ อืม
ครับผม เห็นว่าขายวัวได้ราคาถูกมาก
ถูกเลย สองตัวธรรมดาถ้าเป็นแต่ก่อนก็ ห้าหมื่นกว่า
อืม
อ่าตัวนั้นก็ สูงกว่าแม่มันตัวแดงเคยเห็นไหม
ครับผม
อยู่คอกตรงเนี้ย
อ่า สวยนะตัวนั้นนะ
อ่ารามันเคเอฟสามหนึ่ง ขายได้หมื่นห้าร้อย
เขา อืม
และไอตัวดำอยู่คอกนี้ ขายได้หนึ่งหมื่นตัดตัดราคาเขาหมื่นสองก็ต่อหนึ่งหมื่นอันนั้นตัดหมื่นสามก็ต่อหมื่นห้าร้อย
อืม อืม
เราเห็นว่า มันพอไปได้ก็ ขายไปเดี๋ยวเวลามีนามันจะถูกกว่านี้ก็คือว่าเขาต้องชำระธนาคารกันใช่ไหม
อ๋อ
มีนาต้องชำระธนาคาร
อันนี้คือชิงก่อนแล้วนะ
เขาจะกดเราทีนี้
อ่า
เขาเอาคนนู้นก็ร้องขายคนนี้ร้องขายในราคาถูกเขาจะกดเราอยู่
อืม
กดเราอยู่เรารีบชิงขายก่อน
ครับผม ขนาดคุณตาวางแผนดีมากเลยนะฮะ
อ่า
รีบขายก่อนที่จะโดนกดราคาโอ้
ใช่ แล้วพ่อค้าในบ้านเราเด็กบ้านเรามันมาซื้อ
อ่า
มันก็บอกว่าให้ผมมีกำไรหน่อย
อืม
เด็กมันรู้จักกันก็เออ ขออะไรมันก็ให้ขอกระปุงกาแฟมันก็ให้เนาะ
อืม
แล้วก็ให้มันไป
ครับผม อืมอืมแสดงว่าถ้าขายวัวหลังมีนาช่วงมีนาเนี่ย ผมว่าโดนราคาแน่นอนนะ
โดนราคาแน่นอนก่อน
เคยเจอมาก่อนไหมถึง
เจอมาแล้ว
ไอ้ที่ขายร้อนๆแล้วก็รีบขายไง
เออรีบขายแล้วร้อนอู้ธนาคารทวงหนี้เรามาแล้ว
อ่า
มามีหมายมามีหนังสือมา
ครับผม
ว่าให้ชำระเท่านี้เท่านั้นเอาเรามีงัวอยู่เนาะ ไปขายวัวไปลองขายเขา ตัวสมมติว่าเขาตัดหมื่นห้า
อ่า
เขามาดู เก้าพันหรือหมื่นหนึ่ง
อืม เขารีบกดเลยใช่ไหม
เขารีบก็เลย
อ๋อเพราะเขารู้ว่าเรารีบใช้เงิน
อ่าเราต้องใช้ธนาคารแล้วไอ้นี่มันต้องไปใช้ธนาคาร
อ่า
มันต้องขายอยู่แล้ว
ครับผม
ถึงเท่าไรก็ต้องขาย
เพราะมันไม่มีทางออกแล้วอ๋อ
ไม่มีทางออก เพราะเราหาอะไรไม่ได้
ครับผม
อ่าก็มันก็ต้องกดเรา
อืม
อย่างนี้แหละ
ครับผม
สมมติว่าพอค้าคนนี้มา มาดูว่าเออ ให้ให้หมื่นหนึ่ง ผมบอกว่าขออีก พันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเขาบอกเขาให้เขาสู้ได้แค่หมื่น
อืม
แต่เขากลับไปเราก็จะให้อีกคนหนึ่งอ่ะ
มีอย่างนั้นด้วยนะ <chuckles> เปลี่ยนหน้ากันมาอ่า
พวกเขาอ่ะ เขาจะให้มากดเอาอีก
โอ้
มันงั้นเนี่ยวงการเนี้ยวงการวัว
โอ้โห ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ
ไม่ต้องคิด
อืม
วงการวัว
เปลี่ยนหน้ามา
เปลี่ยนหน้ามาคนนู้นให้วันนี้เพิ่มมีหน่อยตีราคาไว้ให้เราไง
อ่า
แต่คนนู้นมาหุมันงัวนี่มันถึงหมื่นหรอก
อืม
กดลงมาเหลือเก้าพันอีก
อืม
มันก็มากันเรื่อยนะมันวันหนึ่งนะมันเข้าสิบสี่สี่ห้าเจ้าอ่ะ
อ่า แต่เป็นทีมงานเดียวกันนะ
ทีมงานเดียวกันก็จะหากินร่วมกันพวกนี้
อ๋อ
พวกในห้อยนี่แหละ
ครับผม แต่ว่าไม่เหนื่อยไม่ท้อ
โอ้ไม่เคยเหนื่อยหรอกเรื่องเหนื่อย
ยังมีความสุขไหมเลี้ยงวัวนี่
โอ้มันก็มีความมาเช้าก็ออกมาแล้วต้องมาดูทุกเช้าไป
อืม คือไม่ใช่ว่าถูกก็จะเลิกเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงไปแย่จนชีวิตเรา คือตายก็คือจบ
อ่าจบกันนะ
ตายเราไปนี่สมมติเราไปไหวแปดสิบเก้าสิบแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็จบ
ครับ อื
เราก็มอยลูกหลานเลี้ยงไป
ม อ่าอ่า แต่ว่าตอนนี้ยังพอเลี้ยงได้นะ
อย่างนี้พอไปได้สู้ได้ก็
ครับผม ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่นะคุณตานะ
สู้ เออ เออ
ถ้าไม่ได้เลี้ยงผมว่าเหนื่อยนะ
เหนื่อย
มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะ <chuckles> เออ
เออไม่ได้
เออ ครับผม โอ้ แต่ว่ากินฟางดีมากเลยนะ
ดูดูดู
หมดไหมครับคุณตานี่
ไม่เหลือไม่ไม่ถึงครึ่งคืนหรอกประมาณสี่ทุ่มหมดแล้ว
โอ้ เมื่อก่อนวางไว้นี่ กว่าจะหมดนานเลยใช่ไหม
นานเพราะมันไม่ได้
<chuckles> มันไม่มีรสชาติแบบนี้ใช่ไหม
นู่นนู่นมันมีรสชาติออกเค็มๆ
อ๋อโอ้กินดีมากเลยนะผู้ชมครับ เคยไหมที่เอาแค่ฟางไว้เฉยๆแล้วก็
เคย
เป็นยังไงบ้างคุณตา
มันก็หมดมั่งอะแต่มันหมดไม่เยอะนะอันนี้มันเกลี้ยงเลยลังเลยแล้ว
อ่า ถ้ามันกินไม้ได้คงจะกินไม้เนาะ
กินไม้ได้มันกินแหละ
<laughs> โอ้
นี่จะเอาลำหวานเข้าไปนี่หมดตรงนี้แหละ
อืม แต่ผมว่าแค่เกลืออย่างนี้ก็พอแล้วแหละ
ดูดู เนี่ยดูมันกินเลย
อืมประหยัดต้นทุนดีครับ ไม่แพงเท่าไหร่เกลือ
อ่า
นี่ไม่ถึงกรัมนะเมื่อกี้นะ
กระสอบละร้อย
อืมใช้ได้สี่ห้าเดือนแหละผมว่ามั้ง
โอ้ยตั้งนานแล้วหลายเดือนแล้ว
ครับผม
ที่เราก็ใส่น้ำ
ยังไงคุณตา
เนี่ยเอาเกลือแค่นี้
อ่า
ใส่น้ำเนี่ย
อืม
มันก็หนึ่งมันก็จะเค็มแหละ
ครับผม
แล้วมันจะกินน้ำ
กินน้ำเยอะขึ้น
อืม
อ๋อ
แล้วมันต้องใส่มาก
อ๋อ นิดหน่อยนะ พอได้รสชาตินะ
ให้ไปรสเค็มๆหน่อยก่อยๆ
อ๋อ ครับผม